ไม่เป็นการรบกวนเลยนะครับท่านใดอยากจะมา สังเกตการการไต่สวนความจริงต้องใช้คำว่าเป็นการตรวจพยานหลักฐานนะครับยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการไต่สวนพยานเลยเป็นการนัดคู่ความนะครับซึ่งวันนี้คู่ความก็คือพนักงานอัยการเป็นฝ่ายโจทก์จำเลยที่ถูกฟ้องคดีเป็นฝ่ายจำเลยเราในฐานะประชาชนเนี่ยอัยการท่านก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายฟ้องเอาผิดจำเลยแทนผู้เสียหายที่ไปแจ้งความส่วนหนึ่งนะครับซึ่งอัยการและ DSI ก็คงจะประสานงานกันเพื่อจะมีการยื่นฟ้องคดีอาญาเพิ่มเติมในส่วนของผู้เสียหายที่กำลังจะถูกบันทึกเข้ามาในสำนวนถามว่าท่านใดอยากจะไปสังเกตการไปฟังการพิจารณาไปฟังการดำเนินกระบวนพิจารณาในส่วนของการตรวจพยานหลักฐานคดีอาญาก็ทำได้นะครับทีนี้ผมอาจจะต้องให้ความรู้นิดนึงว่าการตรวจพยานหลักฐานในคดีอาญาเนี่ยหลักการของเขาก็คือต้องการจะทำให้จำเลยเนี่ยไม่ถูกจู่โจมด้วยพยานหลักฐานที่เขาไม่ทราบมาก่อนหรือเขามาทราบนาทีสุดท้ายมาทราบ7วัน14วัน ก่อนก็ยังพอมีเวลาเตรียมตัวแต่ต้องไปบอกเขามีเอกสารลับมีเอกสารคลิปเสียงอยู่ดีเอาขึ้นมาอ้างในศาลเนี่ยนะครับเขาอาจจะมีเวลาตรวจสอบไม่ทันเพราะฉะนั้นในคดีอาญายุคปัจจุบันโดยเฉพาะคดีใหญ่ๆอย่างเช่นคดีสตาร์คยกเป็นตัวอย่างนะครับก็มีการตรวจพยานหลักฐาน ครั้งที่แล้วเนี่ยเริ่มตอนเช้าเสร็จอีกที4 ทุ่มนะครับผมอยู่ศาลอาญารัชดาเนี่ยถึง4 ทุ่มเพราะใช้เวลานานมากนะครับต้องสอบถามจำเลยแต่ละรายเอกสารก็เยอะและที่สำคัญคือทนายทุกฝ่ายเนี่ยจะต้องนัดกันให้ได้ว่าที่คุณจะไปไต่สวนนำสืบพยานหลักฐานกันในชั้นศาลต่อไปซึ่งอาจจะอีกหลายเดือนจากนี้เนี่ยนะครับ จะต้องนัดกันได้ที่วันที่ทนว่างตรงกัน ถ้าเกิดเราไปคดีเล็กๆนะครับคดีที่มีจำเลย1คน โจทก์1คนทนายก็นัดตรงกันไม่ยากถูกไหมครับแต่นี่พอเรามามีทนายอาจจะมากกว่า20คนเนี่ยนะครับจะนัดกันตรงกันยังไงก็สาธุขอให้นัดกันได้แล้วกันนะศาลท่านก็จะกำหนดแนวทางว่าคุณจะต้องนัดกันให้ได้อะถ้าสุดท้าย20คนแล้วมีคนนัดไม่ได้อยู่คน2คนก็ต้องยอมกันนะครับมิฉะนั้นเนี่ยคดีมันก็จะเดินหน้าไม่ได้เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้จะยังไม่เข้าสู่เนื้อหาที่ตื่นเต้นยังไม่ได้มีการบอกใครผิดใครถูกยังไม่ได้มีการบอกว่าวันนั้นวันนี้ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับแต่ก็จะมีบรรยากาศของการที่เราก็จะเห็นภาพที่สะท้อนใจเตือนสติพวกเรานะครับคนที่เคยขึ้นเวทีอู้ฟู่หรูหรามีบ้านมีรถเราก็จะเห็นเขาเดินเข้ามาเท้าเปล่านะครับมีโซ่ตรวนทั้งที่มือและที่เท้ามีเจ้าหน้าที่คอยคุมจะเดินไปไหนก็เดินไม่ได้จะเข้าห้องน้ำยังต้องขออนุญาตต้องมีคนไปคุมนะครับนี่คือสิ่งที่ ผมถือว่าเป็นการเตือนสติเราแล้วกันว่าถ้าเราใช้ชีวิตเนี่ยทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับและต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ต้องมี ศีลธรรมนะครับต้องเคารพในความผิดชอบชั่วดีมิฉะนั้นเนี่ยท่านก็อาจจะตกอยู่ในสภาพที่ไม่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับใครเลยนะครับก็ถามว่าพวกเราเป็นผู้เสียหายเนี่ยเราเห็นจำเลยเนี่ยผมก็อยากให้เรามองแบบเป็นกลางนะคือเราไปมองแล้วเราไป รู้สึกสะใจรู้สึกดีใจว่าเขากำลังทุกข์ทรมานเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเรามากนะครับแต่ถ้าเราทำใจเราให้สงบแล้วก็มองอย่างเป็นธรรมมองว่าในเมื่อเขาถูกกล่าวหาเขามีสิทธิ์จะต่อสู้คดีแต่อยากจะให้เรานำสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมาเตือนสติเรามากกว่าและส่วนเราเราก็สู้เรียกค่าเสียหาย เรียกความเป็นธรรมของเราให้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นก็ทุกท่านมาได้ครับแล้วผมก็จะดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆสมาชิกกลุ่ม ICON ACTION หรือเพื่อนๆผู้เสียหายที่ช่วยสนับสนุนสมทบทุนเข้ามาต่อสู้คดีกับพวกเรานะครับก็จะมีผมมีทีมทนายความมีเพื่อนๆทนายจากสภาทนายความมาร่วมนะครับให้ความช่วยเหลือในการตรวจพยานหลักฐานแต่กระบวนการมันจะยังไม่มีการเข้าสู่เนื้อหาเพราะฉะนั้นจะยังไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันน่าตื่นเต้นไม่มีการซักถามพยานนะครับจะเป็นการตรวจพยานเอกสารและศาลจะเป็นผู้ดำเนินกระบวนพิจารณาในส่วนนี้ก็สามารถมาได้ทั้งวันและไม่จำเป็นจะต้องมากี่โมงกลับกี่โมงท่านจะออกเมื่อไหร่ก็ได้ห้องพิจารณาก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมฝากไว้ก็คือก็แต่งตัวสุภาพไม่ถ่ายรูปไม่เปิดโทรศัพท์นะครับปิดเสียงให้หมดและที่สำคัญคืออย่าไปแสดงพฤติกรรมใดๆที่เป็นการไปล่วงละเมิดอำนาจศาลเช่นท่านจะไปหัวเราะเยาะไปเดินตามกลด่าจำเลยกลด่าคนที่เขาถูกฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้นะครับท่านต้องเคารพศาลมาแล้วเราก็มองเขาด้วยสายตาที่ตั้งสตินะครับแล้วก็เตือนสติเราว่าจงดำรงตนอย่างมีสติมิเช่นนั้นเนี่ยชีวิตของเรามันเปลี่ยนแปลงได้พลิกผันได้ตลอดเวลานะครับไปดูอย่างมีสติแล้วก็ไปเอาความรู้ด้วยท่านอาจจะได้ยินได้ฟังสิ่งที่ท่านไม่เคยได้ยินมาก่อนก็ถือว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่งท่านจะต้องอยู่ถึงกี่โมงกลับกี่โมงศาลท่านไม่ว่านะครับเพียงแต่ว่าเวลาลุกขึ้นก็แค่โค้งคำนับศาลให้ความเคารพศาลเท่านั้นเองจะลุกไปเข้าห้องน้ำก็มีปัญหาอะไรนะครับแต่อย่าไปคิดว่าไปแล้วจะไปหัวเราะเยาะหรือไปดูถูกกดด่าจำเลยนะครับเพราะศาลเองก็อาจจะถือว่าท่านละเมิดอำนาจศาลท่านอาจจะเป็นผู้ทำผิดกฎหมายซะเองครับ